ก็ เคสต่อไปนะครับ วันนี้มีงานซ่อมของตัวนี้นะ ตัวนี้อาการเสียน่าสนใจนะ ก็เป็นมิกเซอร์ Soundcraft นะ Signature 10 นะครับ ก็เดี๋ยว แก้ที่ผมเคยพูดเอาไว้ก่อนตอนแรกผมบอกว่า Signature เนี่ยตระกูล Signature ทั้งหมดเป็นสไลด์ยาวนะ ส่วนใหญ่ผมก็จะซ่อม 16 Signature 16 Signature 22 นะเป็นสไลด์ยาว 12 ก็ซ่อมบ้าง ก็ไม่ค่อยได้ซ่อม แต่รุ่นใหญ่ๆตัวนี้ เป็นสไลด์สั้นนะตัวนี้Signature 10 เป็นสไลด์สั้นแล้วคาดว่าถ้าจำไม่ผิด Signature 12 ก็น่าจะเป็นสไลด์สั้น ก็ Signature 16 กับ 22 เป็นสไลด์ยาวอ่ะ มาดูตัวนี้อาการเสียน่าสนใจนะอาการเสียตัวนี้ก็คือว่าเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะตัวนี้เห็นลูกค้าบอกว่าตอนที่เปิดติดก็มีเสียงจี่ฮัมสักพักก็หายไป ก็ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเสียงหายหรือว่าเครื่องดับนะทีนี้เรา เครื่องมาอยู่ที่เราแล้วตอนนี้ลูกค้าส่งมานะ อันนี้ลูกค้าส่ง ไม่แน่ใจจังหวัดไหนนะเดี๋ยวค่อยลองดู ตัวนี้อาการเดี๋ยวเราลองเปิด เดี๋ยวเปิดเครื่องนะ เปิดเครื่องปึ๊บ เมื่อเช้าเปิดติดนะแล้วก็ เปิดอีกปิดไปเปิดอีกทีก็ไม่ติดละ ปึ๊บอันนี้เปิดแล้วนะเนี่ย อันนี้เปิดแล้วเปิดไม่ติดนะครับตอนนี้ เปิดไม่ติดเห็นไหมฮะ ว่าเราเช็คนี่ ไฟ 48 โวลต์ติดเห็นไหมไฟ 48 โวลต์กดติดนะกดไม่ค่อยออกด้วย แสดงว่ามีอาการสกปรกด้วย อายุการใช้งานน่าจะพอสมควรนะตัวนี้48 ติดไฟ power รู้สึกว่าไฟ power จะหลีๆนะเดี๋ยวเราปิดเปิดใหม่ดูก่อนนะ ปิดเครื่อง เปิด แทบไม่รู้สึกเลยนะ ดูไฟ power นะ เมื่อกี้มี ไฟตัวนี้กระพริบมานิดนึงปกติถ้าปกติเนี่ยเปิดเครื่องมาปุ๊บไฟตรงนี้ต้องวึบ แวบมาแล้วก็หายแล้วก็จะมีไฟค้างอยู่ที่โปรแกรมแรกอย่างนั้นปกติ เครื่องนี้ไม่ปกติละอาการประมาณนี้เรามองไปที่ supply ก่อนนะ switching power supply นะ ชุดจ่ายไฟของเครื่องนี้นะ เดี๋ยวเราลองรื้อเช็คดูว่าเป็นเหมือนที่เราคิดไหมนะ ตอนนี้รื้อฝาหลังออกมาแล้วนะ โอเคอันดับแรกเราก็ นี้เดี๋ยวเราเช็คไปที่ supply ก่อนเลยดีกว่าชุด supply ก็จะเป็นชุดนี้นะ ก็จะถอดน็อต2ตัวเราก็รู้แล้วเนี่ยตัวนี้นะถอดน็อตตัวนี้ ตอนนี้คลิปเราก็เริ่มยาวขึ้นแล้วนะ เพื่อนๆที่ติดตามก็มาดูคลิปก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ทักทายได้แซวได้ไม่มีปัญหาครับ ก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะ แชร์กันประสบการณ์นะ แชร์ประสบการณ์กันแบ่งปันกันมีอะไรก็ ที่ผมขาดตกบกพร่องไปก็แนะนำได้เลย หรือว่าสงสัยอะไรก็ถามได้เลย switching ตัวนี้นะผมพูดอยู่ประจำนะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่มีปัญหานะก็คือ ชุดไฟเข้านะตัวนี้ ชุดนี้เป็นชุดไฟเข้าอ่านเข้ามาจะมี R ตัวนี้ คุมอยู่ มี R ตัวนี้ R 3 วัตต์เนี่ยคุมอยู่ R ตัวนี้ก็จะเป็น 75K นะ 75K โอห์มตัวนี้นะครับ จะต้องเป็นม่วง 75 ก็ต้องเป็นม่วงเขียวนะ เป็นม่วงเขียว แล้วก็น่าจะเป็นเหลืองหรือส้มเนี่ยไม่แน่ใจนะก็ 75K นะตัวนี้ 3 วัตต์เห็นไหม เราไม่เห็นสีมันแล้วตัวนี้ปรากฏว่าอ่ะเนี่ยเห็นพร้อมกันเลยครับ ไหม้นะไหม้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ ไหม้ไปแล้ว เนี่ยอาการเป็นอย่างนี้เลยติดติดดับดับเนี่ยไม่แน่ใจว่าทะลุไปที่ IC switching หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดู อาการติดติดดับดับนะ เปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง เปิดไปแล้วสักพักก็ดับเอง แล้วก็ติดเอง ดับเอง ติดเองเนี่ยอาการเนี้ยเป็นที่ switching power supply นะ เดี๋ยวลองไปซ่อมดูว่าซ่อมยังซ่อมได้ไหวไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาถอดอะไหล่ตัวนี้ออกมาดูนะเอาลองถอดออกมาเช็คดูที่ว่าได้กี่โอห์มแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้ดู แล้วก็เดี๋ยวเช็ค ชุดอื่นว่ามีปัญหาไหมเนาะ ลองดูข้างหลังเรียกเป็นไงบ้างโอ้โหถ้าร้อน ถ้าไหม้ขนาดนี้เนี่ยบอร์ดมันจะเริ่มมีปัญหาแหละนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานนะปล่อยอาการไว้นานนะบอร์ดมันจะเริ่มมีปัญหาแล้วเดี๋ยวก็ไหม้จนทะลุเคย มีมาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ที่ไหม้แล้วทะลุเลยอะนะ แล้วก็เรา ถอดไอ้อะไรไอ้ตัวที่ไหม้ออกมาแล้วนะโอ้โหไหม้ยับเลยนะตัวนี้ นะครับ ก็เมื่อกี้วัดค่าก็ยังได้70กว่า K อยู่นะ70กว่า K โอห์มอยู่ วัดบางทีได้ 80K โอห์มเลยนะแต่เวลามันอยู่ในวงจรเอาไฟเข้าแล้วก็มันมีปัญหานะ มันมีปัญหาอยู่อ่ะ ก็ อันนี้เป็นโอ้เนี่ยพูดบ่อยมากเลยไม่ห่วงเลยนะอันเนี้ย เป็น อะไรไอตัวที่จะมาใส่แทนตัวนี้นะ ของเขานะให้มา 75K นะที่เราจะใส่ไปก็เป็น 100K ไปเลยมันจะทนการสวิงได้ มากขึ้นนะ เนี่ยครับแล้วก็3 วัตต์ 3 วัตต์ของเราในตัวใหญ่กว่า เดิม นะ จะทนแรงสวิงได้มากกว่าเดิม นะครับโดยส่วนใหญ่ที่ซ่อมไปแล้ว ยังไม่เกิดปัญหานี้นะยังไม่เกิดปัญหาว่าไหม้ แบบนี้มานะ ก็เปลี่ยน R เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ล้างบอร์ดข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ล้างบอร์ดข้างหลังให้เรียบร้อยแล้วก็เช็คเดี๋ยวป้อนไฟแล้วก็เช็ค ความสมบูรณ์ของบอร์ดดู ตัวนี้จะเห็นว่า R ที่ผมใส่เนี่ยจะไม่ติดบอร์ดเห็นไหม ก็ตรงนี้จะมีข้อดีตรงที่ว่าไอ้ขาที่มันยื่นขึ้นมาเนี่ยจะช่วย ระบายความร้อน เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ เวลามันร้อนเนี่ยมันไม่ติดปิ้นเนี่ยปิ้นมันจะไม่ไหม้ ง่ายนะ โอเคครับผม ตัวนี้ เราใส่อะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองเปิด test ดูนะยังไม่ต้องเอาเข้าไปที่ ไอตัวเพจของบอร์ดนะเพจของเครื่องนะ test ดูก่อนแบบนี้ถ้าลูกค้าคนที่อยากทำแบบนี้กล้าไหมฮะกล้าทำแบบนี้ไหมนะถ้าไม่ถนัดก็ ต้องระวังด้วยนะครับตัวนี้ ถ้าไม่ระวังนี่มีปัญหาได้นะต้องให้ safe สุดๆนะครับ ตรงนี้อันตรายด้วยระวังไฟช็อตด้วยนะถ้าไม่ชำนาญนี่ไม่แนะนำนะ จากอาการที่เสียน้อยๆก็จะทำให้มันเสียมากเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะ ปึ๊บ เอาแล้วครับเกิดปัญหาแล้วเห็นไหมเกิดปัญหาแล้วเปิดเครื่องแล้วไม่ติดเห็นไหมครับ เปิดเครื่องแล้วไม่ติดนะ ไม่ใช่แค่ R ชุดนี้ตอนนี้ มองไปที่ IC switching มีปัญหาแล้วนะครับตอนนี้ IC switching มีปัญหา เดี๋ยวเราต้องไปไล่เช็ควงจรกันดู ครับพี่เดี๋ยว พอดีเลย เมื่อวานผม test ซ่อมตัวนี้แล้วนะว่า test เช็คละเอียดแล้วมัน บอร์ด supply เนี่ย อาการหนักนะซ่อมเบื้องต้นเนี่ยซ่อมไม่ได้ ตอนนี้อะไหล่ที่มีในที่ร้านแล้วอะไหล่ที่มีในเมืองไทยตอนนี้ซ่อมไม่ได้นะ แล้วก็เช็คหาอะไหล่ไปก็ไม่มีเบอร์นะมันมีตัวอะไหล่สำคัญเสียอยู่ นะครับก็เดี๋ยว คือเรามีบอร์ด supply อยู่ นะ ที่ใช้กับของมันได้นะเป็นรุ่นเดียวกัน นะครับ ก็เดี๋ยว ผมแจ้งรายละเอียดเข้าไปครับก็คือ ตัวเนี้ย ถ้าจะซ่อมก็คือต้องหาอะไหล่เทียบ ซึ่งต่างประเทศมีแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะ ในการที่จะสั่งอะไหล่มานะ เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดพี่ไปในไลน์ครับ ครับพี่วันนี้ผมลอง test ไอตัว supply ตัวใหม่นะครับลอง test บอร์ด supply ตัวใหม่เอาป้อนเข้าไปที่บอร์ดนะตอนนี้ก็เปิดเครื่องทุกอย่างปกตินะโอเคปกติดี นะครับ
คือ ถ้าเป็น เด็กทั้งหลายที่อยู่อเมริกาช่วงปี2008
เสียงดังออกปกตินะครับ
2009นะครับ
เสียงดังออกปกติ
ที่ที่เขา hang out มากที่สุดคือร้านหนังสือ
ครับ
แล้วปรากฏว่าตอนที่ Amazon เปิดเขาขายหนังสือแล้ว
เอฟเฟกก็โอเคเอฟเฟกใช้งานได้ แต่ทีนี้
เหตุผลในการเข้าร้านหนังสือของเขาเด็กทุกคนคือซื้อหนังสือจาก Amazon
ก็ สภาพเครื่องก็ม
ว่าโหีนี่มันแบบ disruptive มากเลยนะ
ปัญหาอยู่ สไลด์ก็สมควรต้องเปลี่ยนอยู่นะครับ
จาก Barnes ที่อเมริกามันมีร้านหนังสือที่มันดังมากชื่อว่า Barnes and Noble
สไลด์ก็ไม่ไหวแล้วสมควรต้องเปลี่ยนแล้วก็พวก
แต่ Barnes and Noble
volume พวกอะไรพวกนี้มีปัญหาเยอะนะครับ นะ เนี่ย ก็แกหมดเลยทุกตัวเลยสวิตช์
ไอเดียว่ากำไรคือเท่าไหร่อะไรคือ PE ratio อะไรคือหุ้นอะไรคือกำไรอะไรคือ
ตอนนี้ถ้าทำอย่างที่ผม แจ้งไปครับอาบน้ำ
balance
เหมาซ่อมเหมือนใหม่ก็ตัวเนี้ย ก็สามารถที่จะเป็นมิกที่เหมือนใหม่ได้เลยนะตัวนี้โอเคได้เลย ครับก็ลูกค้าอนุมัติซ่อมทั้งหมดแล้วนะตัวนี้ก็เปลี่ยน supply ใหม่แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนสไลด์ใหม่ทั้งหมด ก็เช็คล้างเช็คซ่อมทุกอาการเสียช็อตนะเดี๋ยววันนี้ ตัว supply โอเคแล้วไม่มีปัญหาแล้ว test กับตัวเครื่องแล้วใช้งานได้ปกติดีเดี๋ยววันนี้มา รื้อสไลด์ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนสไลด์ใหม่ มาเช็คซ่อมหาอะไรเสื่อมเปลี่ยนกันนะครับ ครับก็ รื้อตัว body ออกจากบอร์ดแล้วนะตัวนี้ ตัว body ก็ทำความสะอาด ใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ สภาพโอเคนะใหม่ดี ยังใหม่อยู่ แล้วก็ไอตัว บอร์ดก็ ภายในก็โอเคเลยนะถือว่ายังใหม่อยู่นะ ครับตัวนี้ปัญหาก็ โดยรวมสรุปก็นี่แหละฮะเกี่ยวกับการใช้งานนะเนาะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ก็ต้องระวังเรื่องระบบไฟฟ้าเนาะเวลาใช้เครื่อง เสียงเนี่ยต้องมีระบบไฟระบบกาว เดี๋ยวเราจะรื้อสไลด์ออกทั้งหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสไลด์ใหม่ ครับก็ถอดสไลด์ออกเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ายังไม่ล้างบอร์ดนะ สไลด์นะครับ ตัวนี้เป็น Signature 10 นะ Signature 10 ตัวนี้สไลด์เป็นสไลด์สั้นนะ สไลด์สั้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะสไลด์ สั้นหน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะมีสเปค บอกอยู่เห็นไหมA10K A10K G นะไม่ต้องสนใจเป็น A10K นะ A10K นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหลังบอร์ดกัน ครับด้านหลังก็ที่ สภาพนะเห็นไหมครับนี่ก็เป็นคราบความชื้น นะด้านหลังนะ เป็นคราบความชื้นเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องล้างออกให้หมด ตรงนี้ครับเห็นไหมครับคราบความชื้นแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งผิดปกติ จะเห็นไหม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นความผิดปกติตรงนี้ เหมือนจะมีความร้อนอ่ะมีอะไรช็อตสักอย่าง ตรงจุดนี้นะเป็นอยู่ในส่วนของภาค Input นะ เดี๋ยวก็เช็คซ่อมตรงนี้ โอเคเดี๋ยวไปล้างบอร์ดแล้วก็ใส่สไลด์ใหม่กัน ครับอันนี้ก็เป็นสภาพบอร์ดหลังจากที่ ทำความสะอาดล้างแล้วนะ ก็ ถือว่าใหม่เลยนะ ภายในใหม่เลยนะครับ ใหม่เลยนะครับเหมือนใหม่เลยตัวนี้ โอเคนะครับเนี่ยสภาพเหมือนใหม่เลยพอล้างแล้ว สภาพการใช้งานจากที่ test ตัวบอร์ด supply เรื่องเสียงเรื่องอะไรตอนนี้เช็คล้างซ่อม ทุกจุดให้แล้วก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็ test ทั้งหมดอีกที ด้านหลังตรงนี้ที่ให้ดูว่ามีคราบความชื้นตรงนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วตรงนี้ก็มีคราบความชื้นนะ ล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับ หมดแล้วทุกจุดนะครับ บอร์ดถือว่าโอเคเลยบอร์ดใหม่เลย สภาพดี ถือว่าคุ้มครับที่ เช็คล้างอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนบอร์ด supply ใหม่ก็ได้ เหมือนได้เครื่องใหม่นะครับตัวนี้ ครับก็ใส่สไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อมสไลด์นะ ขาอย่างนี้ นี่คือรอยเชื่อมสไลด์นะครับ รอยเชื่อมสไลด์ เหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่นะก็เรียบร้อยดีเชื่อมเสร็จแล้วปุ๊บก็มันจะมีคราบฟลักนะ ต้องล้างคราบฟลักออกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะอันนี้ก็เป็นสไลด์ใหม่ละสไลด์ใหม่นี่ก็จะ มีฟิลเตอร์ด้วยนะ ก็เป็นสเปคเดิมนะ A10K นะครับ มีฟิลเตอร์กันฝุ่นนะดำๆเนี่ยดำๆนี่เป็นฟิลเตอร์กันฝุ่นนะ ครับ บอร์ดล้างแล้วทุกอย่างโอเคหมดแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อยก็เหลือประกอบสมบูรณ์แล้วก็ test นะ ครับพี่อันนี้เป็น test แรกนะแต่ก็โอเคแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว test ทั้งหมดแล้วครับใช้ได้ดีเลยแล้ว
นะครับ
นะ
เราส่งออกสินค้าและบริการเนี่ยเป็นสัดส่วน
ใช้ได้ดีเลย อันนี้เปิดเอฟเฟกต์ไว้
เฉลี่ยช่วง 5 ปี
นะครับ
2014 เนี่ยประมาณ 68.4% ของ
แผ่นซ้ายแผ่นขวา
GDP เห็นไหมครับ
นะครับ
อันนั้นเนี่ยมันสะท้อนเห็นว่าโอ้โหเราเนี่ยส่งออก เยอะใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้พอ
ก็ใช้ได้ทุกช่องครับโอเคหมด
คอลัมน์ที่ ดุลบัญชีเดินสะพัดที่เกินดุล ประมาณ 1.12% เกินไม่เยอะ แล้วเฉลี่ยแล้ว ว่ามันเรามีเงินทุน
ไอตัว X ไอชุด XLR พวกนี้เช็คให้หมดแล้วนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ
1.92 พันล้านเหรียญต่อปี นะครับ เนี่ยเป็นสภาพ
สวิตช์ทำความสะอาดให้หมดแล้ว
ของประเทศกำลังพัฒนาว่า คุณ
อันนี้เป็นเอฟเฟก
ส่งออกเท่ากับคุณนำเข้าไม่ต่างกันมาก
ถ้าจะใช้
แล้วคุณยังสามารถจะ
เอฟเฟกเนี่ยถ้าจะใช้ถ้าขี้เกียจปรับเลือกโปรแกรมนั้นเนี่ยเปิดเครื่องมามันจะเป็นโปรแกรมนี้ แล้วก็ปรับ2อันเนี้ยไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ สามารถว่าใช้งานได้เลยอ่ะนะโอเคร้องคาราโอเกะได้อะไรได้
ประเทศฝ่ายนักประชาธิปไตยการบริโภคประเทศมัน
นะครับ
69% ของ GDP
แล้วก็
ก็พอใช้ได้
ชุด main อันนี้ชุด main effect
นะครับ ช่วงนั้นเฉลี่ยเงินเฟ้อ 2.82% GDP โต
อันนี้ชุด main LR แนะนำว่าเวลาใช้งานให้เปิดไว้ประมาณนี้นะครับเอฟเฟกตัวนี้ไม่ต้องเปิดเยอะ
3.84 สูงกว่า GDP โลก
นะครับ
นั่นคือช่วง 2010 ถึง
แล้วก็ main LR ตัวนี้เปิดไว้ที่ 0 เปิดไว้ที่ 0 dB
14 อันนี้พอกล้อมแกล้มได้ GDP เราโตเกือบ 4% ใช่ไหมครับ
นะครับ ไอตัวเอฟเฟกนี้เปิดไว้ที่
ค่ะโตมากกว่า GDP โลก
-10 นะครับ
แล้วก็
ประมาณนี้
ตลาดภายในที่อยากใช้ได้ตั้ง 69% ของ GDP
สัญญาณเสียงจะโอเคเลยไม่มีปัญหา นะครับ โอเคครับพี่ตัวนี้ถือว่าเรียบร้อยครับ
คุณเนากลับมาดูช่วงหลังจากนั้น 5 เดือนใช่ไหมก่อนโควิด
เดี๋ยวประกอบสมบูรณ์แล้วอาจจะ test ให้พี่ดูอีกทีหนึ่งโอเคครับ
เศรษฐกิจ
ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราประกอบให้เสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะก็ให้ดูชุดนี้ก่อนชุดนี้เป็นชุด power supply ของSoundcraft Signature นะที่ใส่เข้าไปใหม่นะผมใช้เป็น supply ตัวนี้ซึ่งกำลังไฟโอเคแล้วก็วัตต์โอเค วัตต์เท่ากันนะไฟชุดไฟใช้ได้ด้วยกันหมดเลย ถือว่าทำงานได้ดีนะครับตัวนี้ บอร์ดตัวนี้นะใช้ได้ถึงSoundcraft Signature 22 เลยนะ นั้น สำหรับ Soundcraft Signature 10 เนี่ยสบายสบายมากเลยกำลังเหลือเลยนะครับ ก็ประกอบปิดฝาตัวนี้ได้เหมือนเดิมปกตินะครับโอเค ครับพี่โอเคประกอบเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเปิด mix ครับ เปิด mix ปุ๊บ ปกติจะเป็นแบบนี้เลยนะเปิด mix ก็นิดนึงนะครับเวลาใช้เครื่องเนี่ยเปิดปิดเครื่องเนี่ยควรเอาสไลด์ main กับสไลด์เอฟเฟกลง ไว้ด้วยนะครับ คือหรือว่าอาจจะเอาสไลด์ main อันนี้ลงก็ได้อันเดียวก็ได้ นะครับ นี่เสียงเข้าแล้วเปิดสไลด์ไปนี่ที่0 dB นะ สไลด์เอฟเฟกเอาไปสัก -10 ก็พอตรงนี้ครับ สัญญาณมาแล้วยังไม่ได้เปิด power นะผมเปิด power ก่อน
เราผลิตสินค้าเกษตรได้ดี
เสียงมาแล้วโอเค
ค่ะ
กระทั่งเกินความต้องการเกินความต้องการในประเทศต้องส่งออก
อ่ะ
ตรงกันข้ามกับจีนนะครับ จีนเป็นประเทศที่นำเข้าสิน
ค่ะ
ไม่มีก๊อกแก๊กแล้วนะครับพี่โอเคเลยใกล้เคียง
อาหาร มากที่สุดในโลกและ
คือมิกใหม่เลยนะครับ
มากขึ้นเรื่อยๆเป็นของ GDP
สภาพการใช้งานนี่คือมิกใหม่เลยตอนนี้
และมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเปอร์เซ็นต์ของการผลิตภายในประเทศ เขาพึ่งพาต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ
เห็นไหมครับเอฟเฟกต์อะถ้าเราปรับไว้แบบเนี้ย
จนกระทั่งล่าสุดถ้าใครสนใจกลับไปอ่านดูนะครับว่า
เราเปิดมาเราไม่ต้องไปเลือกโปรแกรมเลยเราก็ใช้งานได้เลย
จีนเขาคงรู้สึก insecure เหลือเกินจนกระทั่ง
ก็ใช้ร้องเพลงได้เลยครับอันเนี้ย
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสั่งให้สต็อก
เอาโอเคครับพี่ถือว่าเสร็จเรียบร้อยใช้งานได้
พวกสินค้าโภคภัณฑ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
ปกติดีครับเดี๋ยวผมจะเปิด
เขารู้เขาผลิตไม่พอสต็อกอย่างเดียวเลย
test ไว้เรื่อยๆครับสัก 3-4 ชั่วโมงครับ เนี่ยเปิดทิ้งไว้
อืม
นะครับแต่เราได้มีไหมสต็อกสินค้าโภคภัณฑ์ไม่มีหรอกไม่เคยเลย
ยาวเลย โอเคครับพี่